สวัสดีค่ะ พี่น้องพบพอกันอีกคือเก่าเฮาค่ะพี่น้อง อ่าวันนี้ มาหยังเนาะพี่น้องคะกะมาเบิงลงบัวบ่อปลาบ่องเก่าค่ะพี่น้อง มาสิพามาหาหอยค่ะบ้านพี่น้อง สิพามา วัดนาดินเบิงหอยค่ะพี่น้องหาหอยอ่ะเฮามาเบิ่งกันค่ะว่าเฮาสิได้หอยหรือบ่ได้ค่ะพี่น้องไปไปเบิ่งนำกันค่ะ พี่น้อง ขวดหาหอยค่ะ
หาทั้งหอย อีกทั้งหนาดิน
อืม ได้ประโยชน์ทั้งสองทาง อ้าวโอ้ดีพอแล้วพี่น้องนี่ หอยหยังค่ะหอยหอยกาบค่ะพี่น้องอาที่ ให้เบิ่งนำกันนะพี่น้อง โจกจังสีเลย ก็อยู่ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องครับ แต่ว่าก็ลงเป็นหม่องคือกันเนาะเฮ้ยเนาะ
มันสิมี เป็นหมอง หมองใดมันอยู่มันสิอยู่เป็นสี่หน่วยหาหน่วยพุ่นติ
อืมอืม นั่นโจกแล้วนั่น หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องเพิ่นว่าบ่เมาบ่เพิ่นว่าเมาบ่เอ่ย
บ่เมา
บ่ บ่มันบ่คือหอยพับหอยปือเนาะ
แม่นมันเป็นหอยมูล
หอยมูนค่ะมันติดมากับปลาบ่ปลากินหรือว่า
มา มากับ
กับปลา
ปลาแม่นมาอันนี้แนวใดแล้วเพราะว่าน้ำนั่นเขาเอาใส่มามันเป็นน้ำมูลน้ำซี่
โอ้นี่พี่น้องขวดขึ้นมามันก็จะเป็นจังซี่พี่น้อง ปลาขึ้นมาแนวนี้ค่ะพี่น้อง อืม อืมหน่วยใหญ่ๆค่ะ ก็ ส่วนมากสิเป็น หน่วยใหญ่ๆอ่ะพี่น้องหน่วยน้อยก็มี จังซี่พี่น้อง เอื้อยเพิ่นขวดไว้ให้เพิ่นขวดถ่ายเพิ่น นี่พี่น้อง ขึ้นจังซี่ได้ขวด หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่มาเด้อมาเอาหอยนำกันเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ สามหน่วยเรียง ตับๆเอ้ยนั่นพี่น้องอืม พี่น้อง นี่ ปูรดปูรัดปลัดจังสีเด้อพุ่นน่ะ โอ้ย อืม ลูกใหญ่ๆโตๆมาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปอัน พัดไปออม นำกัน เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ด <laughs> หาได้แล้วเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่ผู้ใดสิอยากหยัง
เอออยากกินหยังก็เฮ็ดเอา
มาเด้อมาหาบักหอยไปผัด เออ
มาเด้อ โอ้ยเอ้ยจกให้ซาดิกล่องมันจะเทือนผู้เห็นผู้เบิ่งเพิ่นก็สิ มัน วิ่งนำนะ นี่พี่น้อง อ้าวเฮาหากันต่อกันพี่น้องเพิ่นเอ้ยเอามาเอามา ปุ่นอู้ยแปลว่าทางนี้มันขึ้นหลายเนี่ย
มันบ่ได้หาจักเทื่อเด้ทางนี้
เนาะอ้าว ไปค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องขึ้นมาทั้งอัน บ่มีขีด ขีดกระเล่นแน่นะพี่น้องมองสีแห้งๆหน่วยงามๆมือสีเลยค่ะพี่น้อง ใส่ละ นี่ อืมแดบดินปิ่นตา <laughs> แดบดินปิ่นตานี่ แต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ย หน่วยนี้หน่อย
กันเมื่อก็บ่ายสองบ่ายสามพุ่นมันได้ลงอีก
เอาเอาเอาขาดเทียนนำพี่น้อง แต่ว่ามันก็ ลงบ่เลิกปานใดดอก เอ้ย น้ำหนักไม่ไหวหรอกแบบนี้
มันหนักแห้งโผดมันติดมันติด ติดตมแล้วมันปานนี้บ่ขึ้นอันนี้หอยบ่ตัวนั้น
ใช่
ปีนแงงๆอยู่เลยนั่น นั่นยับไปอีกท่านกลางๆนี่
นี่นี่นี่โอ้นี่โอ้มันหน่อยหน่อยเว้ย
ซ้ำนี่ล่ะมันกำลังแสบ เขาบ่มักใหญ่เด้
งานนะ
เพราะว่ามันหยาบ
โอ้ยขาดมาถึง
อืม
ขาดไม่ถึงค่ะ <laughs> ขาดมันเริ่มมาหอนหอยพี่น้อง
<laughs> บ่เป็นตาเฮาไปหาห่มบ่ห่มสิหนี้นี่จาก
เจ๊ละ
เฮาไปเปลี่ยนข้างห่มสิบ่ดีกว่าปล่อยให้มันเบิดบ่ นี่แหละตัวนี้มัน เฮาเอาดีๆมันสิ ดีกว่า
ใช่อยังมันมันบ่บาดมัน คือว่าแม่
แต่ว่ามันบ่บาดได้เพราะว่าหอยตัวนี้มันบ่แม่นว่าหอยบาดไว้ เห็นบ่นี่ถ้าหม้องใดมันอันนี้ถ้าไปซูนเพิ่นเพิ่นปั๊บ น้ำเพิ่นสิแตกออกโลด
เออมันคือหอยผง
มันสิพ่นน้ำปูดมาใส่เรา
หอยจูบก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันหน่วยบ่ใหญ่ นี
มันหลาย่ มันหลายเกินมันก็เลย จ่อย
อืม นี่ อยู่ทางพี่ อ๋อก็อยู่ไปเรื่อยๆเนาะ
อยู่ไปตัวนะอยู่นี่นี่เอานี่ขวดนี่แล้วก็เอาไม้ซั่วนี่น้ำมันจะบ่เจ็บมือ
คือว่าฝนสิลงเลยเหรอ
เออก็พอดีล่ะจังว่าสิฟ้าวสะออกให้มันแล้ว แล้วก็ให้มันได้ลงปูนขาว ฝากยายมุกซื้อปูนขาว หานแล้วมื้อนี้ก็ปูนขาวมาก็สิได้หว่านหว่าน จักสองสามมื้อให้น้ำล้างออก
หน่อยหน่อยพูด
ตามที่พวกเขาไปผัดเขามัก
แม่นแม่นซ้ำนั่งรถแล้วว่าเนาะ
เอออ่า
นี่พี่น้องพี่น้องนี่
ต้มจิ๊บเนี่ย
โอ้ยขี้ตมติดมือเดี๋ยวเอากล่องมาให้เบิ่งน้ำกันกัน <laughs> หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง พี่อุ้ย มันลงทางนี้ตีสัตว์เนี่ย นี่ต่อหน้ากล่องเลยพี่ อย่างนี้เลยจ้านี่ โอ้ยบัว จับแล้วก็มื่น
มือตัวมือขี้ตมเนาะ
เออมันก็สิ
อืม
ล่ามไปหาอันนี้คือเก่าหั่นละ เออมาใกล้ๆกล้องนี่แหละ
นี่หน่อยนึง
นี่ <laughs> ไหน เออมันอยู่โน่นนี่พี่น้อง
อีกหน่อยนึงอ่ะ
นี่นี่เพื่อนเพื่อน นี่จ้ะ บ่ว่าหอยหยังมันก็ล่อง มันบ่ล่องเลิกหรอกมันไปล่องโพ้นโน่น ไปพี่น้องขึ้นซะก่อนค่ะพี่น้องเมื่อยแล้ว <laughs> อุ้ย เหนื่อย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 แต่ว่าก็
หลายเติบอยู่ดอก
ได้หลายเติบค่ะพี่น้องเอ้าเล็กๆน้อยๆตื่มกันไป ไปเฮาไปเบิ่งหอยเฮาพี่น้อง
มันมันลงมามันสองคน
นี่ ฮะพี่น้องนี่ผลงานของเฮาค่ะขวดได้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวเฮาขึ้นไปทั้งโคกค่ะไปสรุปอีกทีนึงค่ะพี่น้อง ไปหมองมันผุนละไป <laughs> นี่หมองล่างเอ้ยกำลังล่างเด้อพี่น้องนี่ ขวดน้อยๆเด้อนี่พี่น้อง ครับถ้าไปเบิ่งอยู่ทั้งถูกข้างโขกต้องกันค่ะพี่น้อง เอาให้เอื้อยเพิ่นล้างซะก่อนจ้ะ พี่พี่น้องหอยเฮาขึ้นมาก่อนค่ะพี่น้อง อ่ะเฮาได้มาเติมกันอีกค่ะพี่น้องเอามาเทกันพี่น้องจ้าอืม พี่น้องทางใดมา มาพี่พี่น้องจ้านี่ ไปเก็บนี่พี่น้องอ่ะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องมาเด้อมาหอยไปกินน้ำกันค่ะ เอามา